スターセイラ。
สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Star Sailors กันนะคะเพื่อนๆ เกม RPG จัดทีมภาพสวยๆนะคะป่ะคราวนี้ Final Test แล้วนะคะ ก่อนที่จะเปิดจริงนะคะ เป็นการทดสอบ เขาว่ากันว่ารอบสุดท้ายนะ เอาล่ะ เรามาแวะเยี่ยมชมดูบรรยากาศของเกมนี้อีกสักครั้งหนึ่งดีกว่านะคะ เข้ามาแล้วจะได้เจอ interface สวยๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะมีหลายๆอย่างให้เราทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็น achievement นะคะ เก็บค่าความสำเร็จของการเล่นเกมไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าจะมีอีเวนต์ด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ แต่ว่าช่วงต้นเนี่ยระบบบางอย่างอาจจะยังล็อกอยู่นะคะ เพื่อนๆต้องเล่นกันไปก่อนสักพักหนึ่ง เราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าระบบการเล่นจะมีอะไรกันบ้างนะคะ เอาล่ะ หน้านี้ก็คือ
훈련을 게 을리하 면 안 돼.
หน้าอัปเกรดตัวละครนะคะ ก็จะมี Adventurer นะที่
뭐야? 불렀어?
พอเราเข้าเกมมาแล้วเนี่ย เริ่มต้นนะคะ เพื่อนๆเราจะสามารถเลือกได้นะว่าตัวละครหลักเนี่ยจะเป็นตัวละครผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ แล้วก็จะมีเหล่า partner ต่างๆที่จะมาช่วยเราลงต่อสู้ในด่านนะคะเพื่อนๆ นี่ จะมีตัวละครน่ารักน่ารักเยอะแยะมากมายนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะสามารถมาอัปเกรดตัวละครได้นะคะ ทั้งเลเวลของเขานะคะ พวก skill ต่างๆนะคะ รวมถึงชิ้นส่วนความทรงจำ ติดตั้งอุปกรณ์ได้นะคะ มีรายละเอียดแต่ละตัวละครให้เราดูด้วยนะแล้วก็มี Affinity ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวล็อกอยู่ เดี๋ยวถ้ามันปลดล็อก แล้วถ้าเรามาแวะมาเล่นเกมกันตอนเปิดจริงเนี่ย
훈련을 게을리하 면 안 돼.
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ มี Community นะ นี่มีระบบกิลด์นะคะ มี Photo Mode สวยๆด้วยเฮ้ยเกมภาพสวยมันต้องมี Photo Mode นี่ก็จะมีพวกฉากต่างๆนะคะ ให้เราเข้ามาเลือกเข้าไปถ่ายรูปได้นะ add เพื่อนได้นะคะ แล้วก็มีระบบเรื่องราวของเกมนี้นะคะ มีเป็นเรื่องราวหลักนะคะ แล้วก็อันนี้เรื่องราวประจำวันอะไรพวกนี้นะเพื่อนๆมีด่านให้เราเล่นแบบเรื่อยๆเยอะแยะเลย เกมนี้มันจะเป็นแบบแนว cozy cozy นะคะ เพลงเพราะๆฟังสบายๆ แล้วก็เล่นไปเพลินๆนะคะ อันนี้ก็คือหน้าแรกเนาะ เข้ามาถึงตรงนี้ เป็นห้องพักผ่อนของเรา แล้วก็มีโหมด Battle นี่เลย
심어도 준비 완료해요.
ตัวละครน่ารักไหมอะมีน้องกบด้วยโอ้ยตรงนี้เป็น 3D นะคะจิ้มได้
모험가 님, 같이 물약 만들 기 하 시
จิ้มน้องได้เป็น Interactive
깜짝 놀랐 어 요.
แล้วน้องก็จะแบบว่ามีการตอบโต้มาเล็กน้อยนะคะ มีด่านผจญภัย มีด่านต่อสู้พิเศษ น่าจะเป็นเหมือน dungeon อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีระบบ arena ด้วยนะคะ รวมถึงในหัวข้อต่างๆอีกมากมายนะคะ พวกหาทรัพยากรหรือว่าส่งพวกสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ ออกไปหาทรัพยากร แล้วก็มีระบบการต่อสู้ที่แตกต่างกันไปนะคะเฮ้ยมี Summon Contract ตรงนี้ด้วย โอ้ยกว่าจะสุ่มได้ด่าน 3.2 เหรอ โอ้ ก็ค่อนข้างนาน เดี๋ยวเล่นกันไปเรื่อยๆ ชิลๆเพลินๆนะคะเอ้ย อันนี้ไม่ใช่สุ่ม อันนี้มันเป็น Summon Contract แต่ว่าสุ่มนี่มันเป็น Recruit อยู่ข้างล่าง โอ้ย ด่าน 1-5 Recruit ด่าน 1-5 เพื่อนๆ เอ้ย เราลุยกันไปให้ถึงเลยไหม โอเค แล้วก็มี
버 섯집에 오 신 걸 환영해 요.
ระบบ Exchange Center ด้วยนะคะเพื่อนๆ ซื้อขายของ เอาล่ะไป เราไปลุยกันดีกว่านะ ให้ด่าน 1-5 แล้วสุ่มกาชากัน โอเค ลุยกันต่อเลย 1-2 นะคะ จัดทีมของเกมนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนที่แตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งมันจะมีเห็นข้างบนไหมเพื่อนๆ Hero Battle Assist แล้วก็ Summon นะคะ ก็ตัวแรกเนี่ย Hero เนี่ยเราสามารถเลือกได้ตัวละครผู้หญิงตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเข้าเกมครั้งแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวละครหลักของเราตัวนี้ แล้วก็มีตัว Battle ตัว Assist แล้วก็ Summon เนี่ยจะเป็นเหมือนกับสัตว์เลี้ยงอ่ะเพื่อนๆใช่ไหมการ์ดสัตว์เลี้ยงหรืออะไรสักอย่างเราสามารถเรียกออกมาช่วยต่อสู้ได้อะไรประมาณนี้นะคะไปลุยกันเลยเพลงเพราะจริงอย่างชิลเลยอะมาแล้วฉากต่อสู้ แน่นอนมียืนสองฝั่งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็น list อะฮีโร่ของเรานะว่ามันจะมีลำดับว่าเราจะให้ตัวไหนโจมตีหรืออะไรยังไงนะคะ นี่มันจะเป็นแบบการ์ด target ว่าตัวนี้โจมตีตัวนี้ ระบุตำแหน่งระบุพิกัด
어 차 피 끝 이다.
ระบุเป้าหมายไป นี่ สั่งให้เขาโจมตีก่อนหลังนี่เราสลับกันได้นะ
받아라!
ซ้ำเข้าไปเลย ภาพสวยมาก บอกเลยถ้าเกิดใครชอบเกมแนวจัดทีมภาพสวยๆนะคะ อุ๊ย ฝั่งนู้นสตันไปหมดแล้ว อุ๊ย สบาย ทำอะไรเราไม่ได้เลยเพื่อนๆ
한 바탕 해볼까?
เอาล่ะ เรา battle ต่อเลย
여기.
ฟึบ
아, 잠깐!
เราจะมีแบบว่าเรียนรู้การเล่นเบื้องต้นกันสักนิดนึงอ่ะช่วงต้นเพื่อนๆ คือเราสามารถเลือกมีตัวละครแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็เลือกได้นะคะว่า skill เนี่ยเราจะใช้ skill อะไรโจมตีฝั่งนู้น มันก็จะมีพวก skill โจมตี skill buff หรือว่า skill break นะคะ ซึ่งเราสามารถกดได้นะ มาเลือกได้ก่อนที่จะเริ่มการต่อสู้ในแต่ละ turn นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะเอา Attack ไปซึ่งเวลาเราโจมตีเนี่ยมันจะใช้ค่า
많이 보여줄 게.
Stamina ในการโจมตีด้วย อันนี้เราต้องระบุ
해낼 거야.
พิกัดนะคะ ระบุเป้าหมาย เราเรียกผิดทุกทีเลย แล้วก็ Attack กันต่อ
준비 완료.
ตัวนี้ เอาล่ะ
볼까?
เนี่ย คือเราสามารถ set skill ได้ของแต่ละตัวเลย หรือว่าจะกด Battle ไปเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆ เขาก็จะเลือก skill เป็นแบบโจมตีให้กับเรา ตอนนี้เนี่ย คือเราสามารถเลือกได้นะเพื่อนๆ หรือว่าเราจะสามารถกด auto ในการต่อสู้ได้ เดี๋ยวต้องลุยด่านอีกนิดนึง ตอนนี้ยังไม่มี ข้างบนเป็นเลือดของศัตรูนะคะเพื่อนๆ ซึ่งมันจะมีแบบแถบอะ คือเราจะต้องเบรกเขาให้ได้ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ skill เบรกเพื่อที่จะจัดการกับศัตรูแล้วก็มีนี่ด้วย เขาเรียกว่าอะไรอะ Overdrive นะคะ เราสามารถเปิดพลังตรงนี้เพื่อที่จะโจมตีบอสได้
시 간 끌 것 있 나?
ปึ๊บ เอาล่ะ กดแล้วก็ battle เลย ซัดเข้าไป เบรกแล้ว ซ้ำ ซ้ำเข้าไป เกราะเขาไม่ค่อยสะเทือนเท่าไหร่ จริงๆเราควรจะ
한바탕 해볼까?
เลือก skill ดีกว่า เบรกไม่ได้เพราะว่าเมื่อกี้เราอาจจะใช้ไปแล้วเนอะ เพราะว่าเราไม่ได้กดเลือกเพื่อนๆ ไม่เป็นไร ซัดไปเลย
졸려.
แต่ละตัวละครเนี่ยก็จะความสามารถแตกต่างกันนะคะ ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับตัวละครนิดนึง มีพวกตัวโจมตี ตัว buff ตัวเวท โจมตีกายภาพอะไรอย่างเงี้ย
바로 없애주지.
แล้วก็ซัดแหลกแหกค่าย คือแบบว่าเดี๋ยวดูตัว top มาอย่างเงี้ย แล้วก็จัดทีมแล้วก็อัปเกรดตัวละครแล้วใส่ของเจ๋งๆนะ ตีบวกเยอะๆก็โอเค พอที่จะโหดแล้วนะคะ
자, 가볼까?
เดี๋ยวเลือดบอสเหลือเยอะมาก เราจะเปลี่ยนเป้าหมาย ใช้อะไรดี
나를 보여줄 게.
โจมตีที่ตัวเล็กก่อน
좋아, 난 준비 됐어.
เก็บตัวเล็กให้เรียบร้อยก่อน
좋아, 마음에 들어. 오케이, 가볼까?정의 의 이름으로.
แค่นี้แหละ ซัดไปเลยครับ เก็บตัวเล็กให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปซัดตัวกลาง เอ้า เราไม่ได้ระบุเป้าหมาย <laughs> ของตัวอีกตัวหนึ่งตัวที่3
한바탕 해볼까?
เอาล่ะ ตัวนี้ไปโจมตีตัวนู้นต่อ
나 를 보여줄 거야. 난 준비 됐어.
น่าจะตายแล้วแหละ เพื่อความแน่ใจ เราก็แค่จะเก็บตัวเล็กให้เรียบร้อย
여기.
ซัดไปเลยค่ะ โอ้ ติดเบรกด้วย ปริง มาแล้ว
마음을 모아. 우린 최고야.
อ๋อ ถ้าเกิดว่าเราทำเบรกแบบนี้ได้อะ เจ้าตัวเนี้ย มันก็จะซุดแล้วก็เหมือนกับ
시작해 볼까? 간다.
โจมตีได้สบายๆนะคะ
끝이다.
เรามาลองเล่นอีกรอบนึง เราก็ยังงงๆกับระบบการเล่นของเกมนี้อยู่
시간 끌 것 있 나?
แต่ไม่เป็นไรน่าจะมีเพื่อนๆที่ถนัดกับการเล่นสไตล์นี้ เราเลือก skill เองเนี่ยมั้ย รู้สึกว่ามันเหมือนจะเป็นโจมตีธรรมดายังไงก็ไม่รู้
자, 가볼까? 나를 보 여줄
Attack แบบโหดๆ
거야. 준비 완 료.
Attack แบบโหดๆ
오케이,
อันนี้ก็โจมตีธรรมดา
가볼까?
결국 쓰러질 것. 어차피 끝이다.
여기.
ปึ๊บ
환상 부상.
가자.
ซัดไปเลย คราวนี้แหละเก็บได้เรียบร้อย
마음을 모아.
โอ้โห เราเข้าใจละว่าเบรกมันคืออะไร เบรกคือสามารถให้อีกตัวนึงเนี่ยมาช่วยซ้ำได้
우리가 해냈다.
อุ๊ย น้องกบเป็น VIP เหรอ หรือว่าตรงนี้มันจะสุ่มออกมา น่าจะเป็นตัว VIP ที่มันขึ้นมาใช่ไหม <laughs> น่ารัก ชอบน้องกบ เอาล่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ด่าน 1-3 แล้ว เฮ้ยเราจะไปถึง 1-5 ไหมเนี่ยเพื่อนๆ เอาดิ ถึงดิ ด่านหนึ่งใช้เวลาเล่นสำหรับเรานี่ค่อนข้างนาน อาจจะเป็นเพราะว่า ยังงงเกี่ยวกับเรื่องระบบการต่อสู้อยู่นะคะ เพื่อนๆนี่ไงมีโหมดออโต้ออกมาแล้ว
내 차례야.
แต่ว่า
간다.
มันจะใช้ได้ไหม
정말 고마워.
คือระบบออโต้เกมนี้จะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ ที่คิด
불꽃처럼 타올라라! 이제 피하지 않을 거야.
เอาล่ะ ลุยเลย เจอกับบอสของด่านนี้แล้ว
지금 갈게. 배달 완료! 내가 다 해 결할게.
โฮโยโฮโย นี่มีแบบ buff เพิ่มพลังกันด้วย สับ
졸려.
support skill ของน้องกบ
하, 귀찮군. 사라져 라.
เอาล่ะ มาติดเบรกไหม ไม่ติดค่ะ ไฟลุกพึบกันแล้วสองคนนั้น น้องผมทองกับพี่เข้มนะคะ
난 두렵지 않아. 이건가 이건가?
เอาล่ะ ซัดไป
이 정도는 먹어야
잘했.
โหปลาด้วยพาย
지.
น้องกบมาอีกแล้ว
귀찮군.
ตัดไปติดแล้วเบรก มาเลย เอาเดี๋ยว <laughs> ดันโดนซัดแทน
어디 시작해볼까? 흡혈의 계.
준비하시고 갑니다. 고 결한 불 꽃 으로
เฮ้ยมี skill ด้านล่างอะ overdrive อะ auto กด overdrive หรือออรุมมันเพิ่งขึ้น ทำไมเขาไม่กดให้เรา auto นายช่วยใช้ skill โหดๆที่เธอโอ้ยังไงกดแล้ว แสดงว่าเมื่อกี้เราไม่ทันได้ดู เขาเพิ่งมา โอ้ ตัวตุนจัดการ น้องตุน <laughs> น่ารักดีจริงๆตัวละครเกมนี้ นั่งดูก็เพลินแล้วนะคะ เฮ้ยเบรก โอ้ มา
우리를 보 여줄
อ๋อความรุนแรงของ skill เบรกที่ติดมันแตกต่างกันไปใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าติด5เม็ดแบบเมื่อกี้ มันก็จะโจมตีแรงใช่ป่ะ โอ้โห skill น่ารักสุด
화염 속으로 사라져라!
가련하고
รอบนี้ยังไม่ตายน่าจะอีก turn หนึ่ง
찰 라의 손을 사 람
Finish โอ้ อุ้ยแรงขนาดนี้เลยเหรอ
내 혼자서 도 충분 한 힘이.
น่ะพี่คนนี้ได้ MVP ไปเลยนะคะตอนแรกคิดว่าเขาจะตีไม่ตายไงปรากฏว่าตีตายเฉยก็จะมีรางวัลที่ได้รับจากการลุยด่านครั้งแรกนะคะเพื่อนๆมีการเก็บดาวด้วยนะเงื่อนไขก็จะมีแบบกำจัดบอสได้เคลียร์ด่านภายใน10 turn แล้วก็สมาชิกทุกคนเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะคะเพื่อนๆไม่ใช่ได้แต่ว่ามาเล่นรอบนี้เราโอเคขึ้นแล้วนะคือแบบว่าไม่มีตัวไหนตาย <laughs> อัปเกรดขึ้นนิดหน่อยอีกหนึ่งระดับนะด่านนะคะเพื่อนๆก็จะมี ระดับความยากง่ายด้วยนะตอนนี้ที่เรามาเล่นเนี่ยเป็นระดับ normal นะคะแล้วก็จะมี hard แล้วก็มีโหดเป็นแบบ challenge อะไรอย่างนี้อีกนะคะโอ้ด่าน4แล้วจ้าลุยกันต่อเลยอยากจะเอาตัวละครสลับกันอะได้ไหม เอาพี่คนนี้มาลงตรงนี้แทนแล้วพี่คนนี้ลงตรงนี้ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเราสงสัยว่าตอนที่เปิด auto อ่ะเขาลงให้เราแบบว่าตามลำดับที่เราเรียงไว้แบบนี้หรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นตามลำดับอะไร ใครรู้บอกทีอุ้ยด่านนี้สวยมากเลยอ่ะมีวานบินด้วยอ๋อนี่ไง
바 로 없 애주 지. 사님의 꽃.
ถ้าเอาพี่เข้มนะคะลงก่อนเขาออกก่อนด้วยล่ะ นี่ก็ดีนะ
이 정 도는 먹어야지.
นี่
정의의 이름으로.
มีแต่ตัวละครน่ารักน่ารัก เฮ้ยเบรกลืมกด โอ้ นี่เจอกองทัพเค้กเข้าไป
정 말 고 마워.
ไอตัวเล็กสตันไปแล้วแต่เดี๋ยวทำไมไม่สตันตัวใหญ่
한바 탕 해볼 간다.
쉽.
auto เขาสงสัยจะเป็น auto แบบเก็บตัวเล็กอย่างเดียวก่อนหรือเปล่า นี่ไงเบรกได้แล้วถ้าเบรกเม็ดเดียวเนี่ยไอฝั่งนู้นน่ะจะติดมึนไป แต่ว่าถ้าเบรก5ใช่ป่ะเราโจมตีได้อีกตัวหนึ่งดูท่าทางจะ
내 차례 야.
เป็นเช่นนั้น
그 별의 계약.
이건가 이건가.
เพราะฉะนั้นตัวที่ตีแล้วติดเบรกได้นี่เราต้องเอา
더
มาให้เขาโจมตีต้นๆเนาะ เพราะว่าติดมือเนี่ยมันก็ติดแค่ turn เดียว turn นั้น
시작해볼까? 뭐 하고 있어?
หรือเปล่า
그대로만 하도록.
<laughs> ลุยต่อจ้า
사님의 꽃이.
이건가 이건가.
เพราะว่ามีระบบ auto นี่ก็ลุยสบายแล้วเดี๋ยวเราทำให้ตัวละครโหดๆก็โอเคขึ้น โอ้ยฝั่งนู้น3ตัว แต่สู้กันโหดแค่ไหนเพลงก็ยังชิลมากชอบ ฟังสบายสุด
어디 시작해볼까?
ๆลุยเลย เพิ่มพลังโจมตีแล้วด้วย ซัดต่อด้วยน้องกบ เริ่มโอ้น้องกบ พอโจมตีแล้วติดคลิเอาเค้กใหญ่เพิ่มพลังนะคะแล้วก็ โจมตีด้วยตัวหลักของเราเลยโอ้โหโจมตีหมู่แบบกวาดเรียบ
애 쓸 필요 없 다고 말하지 않았나?
แต่ MVP ของรอบนี้ก็ยังเป็นพี่เข้มอีกเช่นเคยพี่เขาชื่ออะไรอะเราก็ยังไม่รู้จักเลยไป ลุยกันต่อ next stage ไปเลย ไม่มีตัวตายสุดยอด แต่ว่าเริ่มเล่นเป็นอีกระดับหนึ่ง ด่านนี้มี2 wave นะคะ เฮ้ยเขา
시 간 끌 것 있나?
เกินแล้วเปล่าอ๋อด่าน5ถูกละถูกละ
회피 를 해야
เล่นให้จบด่านนี้เดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันนะคะทุกคนด่านนี้มี2 wave ต้องเคลียร์ให้จบภายใน15 turn แต่ว่าถ้าอยากได้ดาวครบเนี่ยต้องจบภายใน10 turn
기다려.
ลุยรู้สึกว่าเราทำให้เร็วขึ้นได้ด้วยใช่ป่ะนี่คูณ2 speed ในการเล่น จริงๆมีปุ่ม skip ด้วยนะ
한바탕 해볼까?
แต่ว่า ใช่ไหมอ๋อ skip นี่คือปิดแอนิเมชันโอเคเข้าใจละ เก็บได้หรือไม่ wave นี้
어디 시작해볼까?
เอาล่ะลัด wave นี้ไปเลยแล้วก็จะได้ไปสู้กับบอส
음열 폭발.
ปึ๊บ เรียบร้อยเอาล่ะ wave สุดท้ายแล้วนะคะเจอกับบอสแล้วโอ้โห มาถึงบอสศาสตร์ธนูไฟหมู่กันก่อนเลยอะ อย่างโหดนี่ปาไปด้วยพาย โอ้ย เค้กต่อเลย ลุย
환상 부수져라.
ไฟฟูไม่เป็นไร turn หน้าเราได้นี่ละ ulti มาฝึบ เพิ่มพลังนะคะ ไฟลุกพึบกันหมดทุกตัวแล้วจะเก็บบอสได้หรือไม่ โจมตีกันแบบรัวๆโอ้โหเค้กน่ารักตาตาดา ฝึบ
사라져라.
โอ้โอ้โอ้เบรกกดไม่ทัน ก<laughs> ดทันไหม
꿈이야.
<laughs> ถ้า auto มันกดเบรกให้ด้วยปะ อันนี้เราไม่แน่ใจ ตัดไปอีกหนึ่งที ไม่ตายนะคะ แต่ฝั่งนู้นติด มึนไปเรียบร้อยแล้วโดนเบรกเข้าไป
시간 끌 것 있나?
เลือดฝั่งนู้นเหลืออีก 44% นะแล้วก็จะจัดการบอสของด่านนี้ได้แล้ว
음열 폭발.
25% 22% ซัดเข้าไป อุ๊ยฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วเขาจะทำอะไรกับเรา
바로 없애주지.
เพราะเหมือน speed เขาจะเร็วกว่าป่ะ
그대로만
เมื่อกี้คืออะไร
파이어 드래곤.
นั่นไงล่ะนี่อ่ะเขาซัดมาอีกแล้ว
바탕 해볼까?
เอาล่ะ มาปิดจบเกมนี้กันดีกว่า
환상
ฟึบ สวยงาม โอ้โห ถ้าจบอย่างสวย
완벽한 승리!
โอ้โห น้องเค้ก น่ารัก มากันแล้ว กับการสุ่มหาตัวละครใหม่ อ๋อ นี่ไง นี่ไง Recruit มาแล้ว Content Unlock นะคะเพื่อนๆ มา สิ่งที่เรารอคอยนะคะ ตู้กาชามี 5 ตู้ อ่ะ แตกต่างกันไป อันนี้เป็นตู้ tutorial นะคะเพื่อนๆ เขาให้เราสุ่มได้ 10 ตัวละคร จากการสุ่มครั้งแรก เอาล่ะ มาดูซิว่าจะโชคดีขนาดไหน หมุนกันเลย ได้สีทองอ่ะ 1 อ่ะ ทำไมไม่ 2 3 4 5 6 <laughs> ความคาดหวัง ช่างสูงนัก ได้การ์ดทั้งนั้นเลยอ่ะ ดูดิ การ์ดแบบการ์ดวิวอ่ะ ตัวมาแล้ว แต่ว่า
그 어떤 아름다 움도
การ์ดซ้ำนะคะ พี่คนนี้
결 국 죽음에 이를 수밖에.
เป็น half vampire ด้วยเหรอคนนี้ อ๋อ โซ อันนี้คือชื่อเขาใช่ไหม แล้วก็ได้ตัวธนูมานะคะเพื่อนๆ
기사단의 명예를 걸고 당 신을 위해 싸우겠어요.
ซีออน 2 ดาว ได้การ์ดมาอีกแล้ว โอ้ย การ์ดตัวเต่าตัวนี้ Total House ที่มีเมืองอยู่ข้างหลัง โอ้ย เหมือนเกมเกมหนึ่งที่เราเคยเล่นเลยอะ ที่เป็นแบบว่าสร้างเมืองบนหลังเต่าอะ วิวอีกแล้ว เอาล่ะ ตัวละคร 3 ดาวที่เราได้มา โอ้ย น่า
우 와,
รั ก
모험가 님 반 가워요.
เคโลไล
저 랑 친구 하실래요?
ธาตุไฟ โอ้ น้องน่ารักอะ ชอบ โอเค ไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันโหดสุดได้ระดับไหนนะคะ ที่จะได้การ์ดโหดสุด หรือว่าเขาให้แค่นี้แหละนะ แล้วก็ได้ตัวอะไรนะมานะคะ เพื่อนๆก็มาอัปเกรดกันแล้วก็เดี๋ยวก็ไปลุยด่านกันต่อ
훈 련하려 고 나도 질 수 없 지.
สำหรับคลิปนี้เราก็มาดูกันคร่าวๆนะคะ กับเกม Star Sailor นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปของเรานะคะ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้นิดนึงนะคะ พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกคนที่ติดตาม channel เราด้วยนะคะ รวมถึง
오늘도 더지 와 함께 훈 련 이다!
สมาชิกที่สนับสนุน channel เรามาตลอดนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย